สวัสดีค่ะเกาะติดตลาดเช้าวันนี้เซ็ตเปิดมานะคะ ในแดนลบตอนนี้อยู่ที่ หนึ่งสี่หนึ่งศูนย์ นะคะ volume มาประมาณ สามพัน ล้านบาทสำหรับในช่วงเช้านะคะ หุ้นเอยทองเอยนะคะ พูดคุยมุมมองกับทางด้านของอาจารย์นิพนธ์กันดีกว่านะคะ ได้ความรู้แล้วก็ได้ guideline ด้วย อาจารย์สวัสดีค่ะ
ก็ถ้าเซ็ตบวกก็คงผิดปกตินะฮะ ก็ยังเป็นปัจจัยสำคัญนะฮะคือเซ็ตเนี่ยจะบวกได้คือหุ้นใหญ่ต้องขึ้นนะครับ อันนี้ถ้าต่างชาติยังขายอยู่นะครับนี่นี่ไม่ใช่ว่าต่างชาติต่างชาติหยุดขายนะ เอาแค่ต่างชาติขายเนี่ยก็ขึ้นไม่ได้นะ
ค่ะ
ไปถึงเซ็ตนะไม่ใช่หุ้นนะฮะ นะครับอันนี้มันก็จะพันไปถึง ทีเฟก นะที่เคยบอกไว้นะครับว่า ตัวของเซ็ตเนี่ยนะฮะมันไม่มีกำลังนะฮะ คือถ้าเซ็ตมีกำลังเนี่ย มันจะไม่หลุดหนึ่งสามเก้าห้านะฮะ อันนี้มันหลุดมาหนึ่งสามแปดหกแล้วมันก็ขึ้นไปมันก็ขึ้นเหนือคือเซ็ตเนี่ยมันจะขึ้นได้โดยหุ้นขนาดใหญ่ นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้มันทำอะไรอยู่มันก็เป็นกรอบ sideway sideway ถ้า sideway ก็ดูกรอบขาวๆเนี่ยนะฮะเพราะฉะนั้นการจะบอกว่าให้เซตขึ้นมานะเชิญแนวต้านนะฮะ ที่เคยให้ไว้จำได้ไหมครับก็คือหนึ่งสี่หนึ่งสี่สองเจ็ดหนึ่งสี่สองแปดเนี่ย แล้วจะให้บอกว่าเออแล้วลงมาแล้วก็สามารถลงมาที่เก่าได้นะหนึ่งสามเจ็ดหนึ่งอ่ะอันนี้ก็เป็นการวิเคราะห์
ค่ะ
ในในเชิงของเทคนิคนะกับภาพที่เกิดขึ้นจริงนะครับ แต่โดยปัจจัยก็ยังเป็นเหมือนเดิมอยู่ก็คือต่างชาติยังขายอยู่เราก็ยังงมหาหุ้นหาเงินเข้ามาซื้อหุ้นไม่ได้นะฮะ ถึงแม้ว่าเราจะหาเงินมาซื้อหุ้นได้ต่างชาติก็ขายอยู่ดีนึกออกไหมฮะ คุณต้องรอกุมภาเนี่ยว่าเขาจะเข้าไหมถ้าเขาไม่เข้ากุมภาเขาขายต่ออีกก็ไปรอพฤษภาอีก
ค่ะ
เราก็ไม่มีเงินอยู่ดีการตั้งกองทุนขึ้นมา ไม่ไม่ได้ทำให้สถานการณ์อะไรดีขึ้นนะครับเมื่อปัญหาของตลาดหุ้นเราก็คือหุ้นมันแพงนะวันก่อนที่พูดถึง เอ โอ ที จำได้ไหมครับ
ค่ะ
จำได้ไหม เอ โอ ที บอกว่าเนี่ยมันแพงนะฮะ นะครับคุณจะซื้อไว้แถวนี้นะฮะแล้วผ่านมาสามปีแล้วนะครับ หลักกำไรคุณยังไม่โตเนี่ยแล้วคุณจะมาโทษว่าเขา short sell ไม่ได้เพราะว่า พี อี มัน สองร้อยกว่าไง ถูกไหมฮะ คุณอยู่ในโลกนะคุณจะไป corner หุ้นไว้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยแต่ถ้า ตัวบริษัทเนี่ยมันไม่ได้มี growth อนาคตไม่สามารถคาดการณ์ได้ว่า เอ โอ ที เนี่ยที่ทำสนามบินมันจะโตได้ยังไงนะครับ เขาก็เขาก็ขายอะฝรั่งเขาก็ขาย
ค่ะ
นะครับนะซึ่งซึ่งมันก็ เราก็ไม่ได้ดูมาจากเราก็ดูมาจากพื้นฐานเนี่ยกับเทคนิคพอมันหลุดตรงนี้แล้วเนี่ยเนี่ยก็เรียกหลุดมันหลุดตั้งแต่นี่แล้วนะ แล้วมันได้อันนี้ก็นี่หลุดทำ new low ตรงนี้อีกนะนะฮะ มันก็จะเป็นตัวถ่วงให้เซ็ตลงเราไม่ต้องไปโทษฝรั่งเขา short sell หรอกนะครับโทษว่าเราเนี่ยไป corner หุ้นไว้ที่ราคาแพง ด้วยเหตุผลต่างๆนานาเพราะฉะนั้นเซ็ตมันขึ้นไม่ได้นะฮะ นะครับ เพราะเรามีหุ้นแพงเยอะนะฮะแล้วเราบอกว่าถูกไง นะครับ แต่คนอื่นเขาบอกว่าแพงไงนะครับ อ่ะแต่มันก็จะใช้กลยุทธ์ขายรายตัวนะฮะ ขายตัวนู้นขายเดี๋ยวก็วนมาขายแบงก์อะไรเงี้ยแต่แบงก์มันก็ พูดถึงมันก็ไม่ได้ไม่ได้อยู่ใน มันยังไม่ได้แพงอ่ะเอางี้ดีกว่านะฮะมันยังไม่เห็นภาพว่ามันแพงนะฮะ มันก็ยังโอเคอยู่นะครับ อ่ะ ทีเฟกก็เพราะฉะนั้น ทีเฟกก็จะบอกว่าให้ลงมาแปดหกศูนย์ก็ได้นะนะครับ ลงมาแปดสี่สี่ก็ได้นะนะครับแต่โอกาสที่จะขึ้นไปข้างบนเนี่ยต้องรอให้ราคาน้ำมันเนี่ย ขึ้นขึ้นไปขึ้นไปเก้าสิบเก้าสิบห้าเหรียญเนี่ยซึ่งน้ำมันเนี่ยก็ไม่ใช่ครับน้ำมันก็น่าจะเป็นลงมากกว่า
ค่ะ
จะวิเคราะห์ว่าให้เซ็ตขึ้นเนี่ยมันไม่ใช่ นะครับที่พี่เตือนไปตลอดว่าเฮ้ย คุณจะเข้าใจนะ นะฮะแต่เข้าใจผิดเข้าใจประเด็นของตลาดผิดนะว่าตลาดเนี่ย มันลงเพราะคน short sell มันไม่ใช่นะมันเป็นเรื่องของ สิ่งที่เราต้องมานึกถึงแล้วนะฮะว่า พื้นฐานของเราอะ แล้วเซ็ตควรจะอยู่ตรงไหนนะฮะอันนั้นคือการเริ่มต้นใหม่ที่ถูกต้องนะฮะ เริ่มต้นใหม่ในในจุดที่ตลาดหุ้นไม่ได้แพง แล้วกลับมาเป็นมาเป็นตลาดของเราใหม่นะฮะแต่ตราบใดถ้าเรายังยืนหุ้นแพงๆอยู่ที่สูงโดยที่บอกว่า growth มาจากไหนไม่ได้เนี่ย เงินจะไหลออกจากประเทศไปเรื่อยๆผ่านช่องทางตลาดหุ้นนะ ฝรั่งเขาจะขายไปเรื่อยๆนะครับ เขาจะขายไปเรื่อยๆแล้วเราก็จะมารับของแพงอยู่ข้างบนตั้งแต่พันเจ็ดพันแปดนะฮะ
ค่ะ
พันสามพันสองพันหนึ่งอะไรก็แล้วเนี่ยนะฮะทั้งหมดอ่ะเพราะว่ามันแพง เพราะว่ามันแพงนะฮะ แล้วการขายของต่างชาติเนี่ยก็ ไม่ได้ short เนี่ยขายทิ้งอ่ะนึกออกไหมขายทิ้งขายที่รายตัวแบบนี้น่ากลัวนะฮะแต่ถ้าขายทั้งตลาดเนี่ยไม่น่ากลัวนึกออกไหมครับ ขายทั้งตลาดไม่น่ากลัวนะครับแต่ขายเป็นรายตัวเนี่ยคือขายเอาตังค์นะ นะครับ คุณอาจจะบอกเฮ้ยฝรั่งเข้ามาตอนเซ็ตพันห้าขายตัวนี้ก็ขาดทุนไม่อ่ะเขาไม่สนใจ นะครับอ่ะอันนี้เป็น ทีเฟก ก็ตรงนี้ก็ เมื่อหลุดลงมาแล้วนะฮะเนี่ยหลุดเนี่ยแปดเจ็ดสี่ลงมาแล้วนะฮะแนวรับของ ทีเฟก ต่อไปก็จะอยู่ที่แปดหกศูนย์นะครับ อันนี้ก็ระยะอันนี้ยังลงอยู่นะครับยังลงไม่จบนะตัวเลขที่พูดถึงเป็นตัวเลขสมมุติหมดเลยนะครับ คนที่จะเทรดได้เนื่องจาก sideway ต้องดูหน้างานนะครับ ทองคำก็จะเป็น อ่าจะเป็นกรอบอันนี้ละอันนี้ไซเวย์แบบนี้ละนะครับ แล้วยังไงก็ลงก็ยังลงไม่จบอ่าโซนรองของทองคำนะครับก็จะอยู่ที่ประมาณนะครับหนึ่งเก้าแปดศูนย์ stop loss ก็คือหลุดเออดู stop loss เลยล่ะนะ stop loss ทองคำก็อยู่ที่การหลุดหนึ่งเก้าเจ็ดเจ็ดนะฮะมันก็ต้องรอถึงเช้านะ เพราะว่ามันยังเป็นขาขึ้นอยู่นะฮะทองคำยังเป็นขาขึ้นอยู่นะครับ ก็ยังสามารถที่จะขึ้นไปให้สังเกตแล้วกันนะครับถ้าขึ้นไปชน สองพันหกร้อย โอ้โหหลายๆวันแล้วไม่ผ่านเป็นสัปดาห์แล้วไม่ผ่านเนี่ยอันนี้อันนี้ต้องดูดีๆนะครับว่าอาจจะกลับลงมาที่ โซน หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ ได้ไหม
ค่ะ
นะครับสามารถที่จะกลับมาได้อีกนะเพราะฉะนั้นทองคำก็ทองคำเนี่ย มันต้องลงอีกขาหนึ่งนะฮะหมายถึงว่า
ค่ะ
หลังจากที่ขึ้นมาแถวเนี้ยมันพร้อมที่จะจบการขึ้นหรืออาจจะขึ้นไปถึง สองพัน ถึงแม้มันจะขึ้นไป สองพันหนึ่ง คุณก็ไม่ต้องถูกมาหลอกนะ
ค่ะ
คุณไม่ต้องถูกมาหลอกนะฮะยังไงมันก็ต้องลงขาใหญ่อีกทีหนึ่ง นะอีกรอบหนึ่งใหญ่ๆนะครับ แล้วมันถึงจะ จบการปรับฐานนะฮะแล้วถึงจะเป็นขาขึ้น ถ้ามีนะฮะนะครับ ถ้ามีถ้ามีไม่ถือว่า ขึ้นห้ามีไหมนะครับขึ้นห้าไม่ต้องมีก็ได้นะครับ
อืม
<laughs> มีสามขึ้นก็ได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นภาพส่วนหุ้นก็มาเป็นหุ้นของเรานะครับปัจจุบันนะครับ ก็ตลาดเราถ้าตลาดนิ่งๆแบบนี้ไม่ได้บวกลบมากนะครับเราก็จะเห็นว่าเขาเล่นหุ้นอะไรกันนะฮะก็ เมื่อวานก็มี โอ ที โอ นะครับ
ค่ะ
ข่าวสารอะไรเขาก็ประกาศไปหมดแล้วนะครับ อ่าก็เรายังจัดให้อยู่ในประเภทหุ้น X หุ้น X นะครับหุ้น X หมายถึงหุ้นที่ยังไม่ได้มีผลประกอบการที่แน่นอนยังไม่ได้มีธุรกิจที่แน่นอน อันนี้ไม่เกี่ยวกับราคาขึ้นขึ้นนะครับ
ค่ะ
อ่าส่วนเรื่องราวจะเป็นยังไงก็ไปดูตามที่บริษัทเขาชี้แจงนะฮะพื้นฐานยังไม่สามารถวิเคราะห์ได้เพราะเราไม่สามารถดูได้ว่าบริษัทที่เขาไปซื้อมานะครับจาก Aqua เนี่ยมันมีฐานะการเงินยังไงนะฮะเพราะฉะนั้นในทางวิเคราะห์ทางพื้นฐานวิเคราะห์ไม่ได้ ก็เหลือทางเดียวนะครับก็คือทางของเทคนิคหรือทางเกมนะวิเคราะห์ได้แค่นั้นนะฮะ โอ ที โอ เล่นได้อย่างเดียวครับ ceiling และอย่าหลุด นะฮะ
ค่ะ
เล่นได้อย่างเดียวนะครับ กลยุทธ์ก็คือใครซื้อมาตามมาตั้งแต่เมื่อวานก็ คุณขายเมื่อไหร่คุณก็เลิกเล่นไปเลยนะฮะเพราะว่ามันไม่สามารถวิเคราะห์ทางด้านพื้นฐานได้นะครับมันจะขึ้นจะลงไหม อันนี้คนต้องเชี่ยวชาญนะครับ ในการเล่นหุ้นพวกนี้นะฮะ นะครับไม่งั้นมันก็จะเหมือนอีหลอบเดิมๆนะครับแต่ถ้าให้คาดการณ์ก็คือ หุ้นมันลงมามันคล้ายๆกับ
ค่ะ
เจ เค เอ็น อ่ะนะฮะก็คือ
ค่ะ
ถูก force sell อ่ะนึกออกไหมฮะ ถูก force sell เจ
นึกออกค่ะ
เค เอ็น เป็นเป็นเคสนึงครับ force sell เจ้าของยอมให้ force sell ไปแล้วก็มาซื้อกลับที่ราคาถูกแล้วก็ไม่จ่ายจ่ายหนี้คืนที่ที่ติดกับโบรกเกอร์ไง
อ่า ค่ะ
โบรกเกอร์ก็เจ๊งไป ก็ก็ต้องรองรับไปถูกไหมฮะคุณไปให้คุณไปให้หุ้นที่มันไม่มีพื้นฐานแล้วให้ให้ให้
ค่ะ
margin เขาอะนะฮะ คุณก็เจ๊งไป นะฮะพอโบรกเกอร์เนี่ยเงินทุนเป็นของตัวเจ้าของโบรกเกอร์นะครับ ไม่เหมือนเมื่อก่อนที่บริษัทเงินทุนหลักทรัพย์เนี่ยคุณมีเงินบางส่วนที่คุณรับฝากจากประชาชนมานะ
ค่ะ
แต่โบรกเกอร์เนี่ยนะครับ เงินทุนทั้งหมดของคุณนะแล้วคุณไปโดน force sell อะไรแล้วคุณก็ต้องแล้วแล้วถ้าเขาไม่จ่ายเนี่ยคุณก็ไปฟ้องเอานะ เป็นคดีกันนะครับพอมาซื้อหุ้นใหม่นะฮะ
ค่ะ
นะครับมาซื้อคืนนะนะครับเพราะฉะนั้น เจ เค เอ็น ก็ไม่รู้กี่ ceiling ก็ไม่รู้นะฮะ แต่เรื่องของ
อืม
โอ ที โอ ก็คนละเรื่องกันนะฮะ โอ ที โอ น่าจะเป็นเรื่องคนที่ อ่าโดนติดอยู่รอบก่อนนะนะฮะโดยโดยโดย ไม่ทราบสาเหตุนะครับอันนี้พี่คาดการณ์นะฮะ นะครับก็หุ้นมาลงมาต่ำกว่า
ค่ะ
book value บาทบาทห้าสามนะฮะ เขาก็มาเพิ่มทุนหกสิบตังค์นะฮะแล้วก็แจก
ค่ะ
warrant ฟรีอะไรพวกเนี้ยนะฮะก็เป็น money game นะครับซึ่งถามว่าทำไม money game ก็ยังไม่รู้ไงว่าเขาจะเอารายได้มาจากไหนไงเพราะงบบริษัทก็ขาดทุน
ค่ะ
นะครับก็เล่นแบบอันนี้คือตลาดหุ้นไทยที่แท้จริงนะนี่คุณภาพตลาดหุ้นไทยที่ควรจะเป็นนะ
ค่ะ ค่ะ
นี่แหละมันเป็นแบบเนี้ยนะคุณจะอยู่ไหมในตลาดหุ้นไทยหรือคุณจะ ไม่อยู่นะฮะคุณเป็นนักลงทุน นะครับหรือถ้าคุณจะเล่นหุ้นแบบนี้คุณก็โทษใครไม่ได้นะฮะถูกไหมครับ
ค่ะ
พี่ไม่ได้แนะนำให้ซื้อพี่แค่บอกข้อมูลนะว่าแล้วตามประสบการณ์พี่ว่าหุ้นพวกนี้ควรจะเป็นยังไงแต่คุณจะไปฝันว่าวันหนึ่งแล้ว โอ ที โอ จะบริษัทที่มีกำไรดีเติบโตอะไรเงี้ย มันเป็นไปยากอะนึกออกไหมฮะ มันมันแทบจะเป็นไปไม่ได้นึกออกไหมฮะ
ค่ะ
นะครับแต่สรุปว่าจัดอยู่ในประเภทที่ทำราคาหุ้นขึ้นได้แต่ทำให้บริษัทกำไรเนี่ยยากกว่าเยอะ
อืมค่ะ ค่ะ
อย่างนี้คุณก็ต้องไปเลือกเล่นเองนะครับเพราะว่าอ๋อซื้อ บี บี แอล มาขาดทุนไปเล่นมันดีกว่านะฮะ นะครับแล้ววิธีเล่นก็ไม่มีครับเพราะมันต่ำกว่า
อืม
book value ไงก็ต้อง ceiling อย่างเดียว ถ้าไม่ ceiling หรือหลุด ceiling ให้ระวังนะฮะ แล้วขายทันหรือเปล่าอันนี้ก็เรื่องของแต่ละคนไม่เกี่ยวกับพี่นะฮะ พี่น่ะมีหน้าที่แนะนำและมีหน้าที่เอาเรื่องมาบอกนะฮะในตลาดนะครับ ส่วนความสามารถในการเทรดนักลงทุนก็เป็นเรื่องของนักลงทุนเองนะฮะหุ้นตัวนี้พี่พูดถึงตั้งแต่เมื่อวานนะครับ อ่ะครับก็คือให้ข้อมูลไม่ได้แนะนำให้ใครทำอะไรทุกคนต้องไปตัดสินใจกันเอง
ค่ะ
ไม่ได้เชียร์ซื้อไม่ได้เลยนะครับ
ค่ะ อ่านได้จำได้ค่ะ
นะครับ
ไม่ได้บอกว่าไม่ได้บอกว่าไม่ได้ไม่ได้เชียร์นะให้ดูกันเอาเอง
ใช่ใช่มันไม่คนบอกว่า เจ เค เอ็น พี่บอกว่าอย่าไปห้ามเขานะฮะใครเขาจะเล่นก็เรื่องของเขานะฮะ นะครับ
อืม
ไปห้ามไม่ได้เพราะว่าไอ้นี่เหมือนไปแต่สมมติเมื่อวานบอกเฮ้ยอย่าไปซื้อ โอ ที โอ นะเขาซื้อมาตอนเปิดตลาดเนี่ย เพราะเขากำไรมา
อืม
สี่เปอร์เซ็นต์ แล้วอะคุณไปห้ามไม่ได้ไงล่ะ แต่ขาดทุนเนี่ยเขาก็โวยเราไม่ได้นะเพราะเราไม่ได้แนะนำให้คนที่ไม่รู้เรื่องอ่าตัดสินใจไม่เป็นมาเล่นหุ้นพวกนี้ใช่ไหมครับเพราะสิ่งพวกนี้มันเกิดซ้ำซากซ้ำซากเราเพียงแต่บอกว่าหุ้นตัวเนี้ยทำราคาหุ้นขึ้นง่ายกว่านะฮะ
ค่ะ
ไม่ผิดกฎด้วยนะ
ค่ะ
ไม่ผิดกฎนะ ง่ายกว่าที่จะไปทำให้บริษัทมันกำไร เพราะฉะนั้นคุณต้องคิดให้ถูกวิธีไง ว่าคุณจะต้องทำอะไรกับมันถ้าถ้าถามว่าสไตล์พี่เป็นยังไง ซื้อมาวางให้เสร็จแล้วถ้าขายเมื่อไหร่จะไม่กลับมาเล่นมันอีก
ค่ะ
นี่จะไปสองบาทสามบาทเลยใครจะสร้าง story มาพี่ไม่พี่ไม่สนใจ นะครับ ทำได้ไหมล่ะทำได้ก็เล่นได้นะฮะ
อืม
ถ้าทำแบบนี้ไม่ได้ก็อย่าไปโทษใครนะฮะเพราะเหตุการณ์แบบนี้หุ้นแบบนี้ไม่ได้มีตัวเดียวครับ
ค่ะ
ในเมืองไทยมีสามสี่ร้อยตัวเพียงแต่ว่าจะหยิบตัวไหนมาทำ
อืม
นะซึ่งตลาดก็ ก็เนี่ยมาตรฐานตลาดหุ้นไทยที่พูดให้ได้แค่นี้เลยว่านี่คือมาตรฐานตลาดหุ้นไทย ที่ควรจะเป็นนะฮะ พี่ย้อนยุคไปเลยถ้าถ้าตลาด พี อี ขนาดนี้ย้อนคุณย้อนยุคไปเลยนะครับ อ่าจะบอกว่าเฮ้ยมาเล่นหุ้นปั่นกันเถอะนะครับ นั่นแหละเหมาะที่สุดคือบ่อนนะเข้าใจว่า
ค่ะ
หุ้นไทยเหมาะจะเป็นบ่อนที่สุดนะฮะถ้าโครงสร้างพื้นฐานเป็นแบบนี้แล้วยังบอกว่าเฮ้ยหุ้นดีจะตั้งกองทุนมาซื้อกันอีกเนี่ยนะ พี่พูดได้เลยนะฮะว่า
ค่ะ
มันคือบ่อนนะ ตอนนี้ใครจะเข้าบ่อนก็ต้องต้องเก่งมีความสามารถเองถูกไหมฮะ
ค่ะ
แล้วอย่าหน้ามือ
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
ก็ทำหน้าที่ของพี่แค่นั้นเองนะครับพี่ พี่ทำหน้าที่ของพี่ได้แค่นี้นะฮะ ไม่ใช่ห้ามนะฮะ นะครับแต่ไม่ไม่มาถามความเห็นเรื่องราคาว่าไปถึงไหนเลยนะอันนี้พี่ไม่รู้ รู้แต่เพียงว่าเมื่อวานเนี่ย เมื่อวานก็เขาก็ซื้อกันมาแล้วแล้วก็รอขายนะฮะแล้วถ้าขายขายไปแล้วก็อย่าอย่ากลับมาเล่นอีกนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็อย่าไปฟังว่าเขาจะไอ้นู่นนี่นั่นอะไรอย่าไปฟังนะฮะ ถ้าเขาไม่พูดอะไรเลยอ่ะมันจะขึ้นไปเรื่อยๆแต่ถ้าเขาพูดมาละเนี่ยคุณระวังนะ เริ่มออกมาบอกความคืบหน้าของนายคุณต้องระวังอันนี้พี่บอกวิธีให้นะฮะแล้วทุกคนก็ไปตัดสินใจกันเองนะครับทำเงินได้จริงๆนะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นการเล่นหุ้นเนี่ยแยกหุ้นเป็นสามประเภทให้ได้แล้วรู้ว่าเราต้องใส่เงินแค่ไหนนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
จังหวะไหนที่มานะฮะใครนะฮะ ใคร เจ้าเจ๋งจริงหรือเปล่าอะไรเงี้ยนะฮะ อันนี้อันนี้ก็ <laughs> ไปดูกันเอง ไปดูกันเองแล้วกันนะฮะนี่คือมาตรฐานตลาดหุ้นไทยครับ
ค่ะ
นี่คือมาตรฐานตลาดหุ้นไทยจำไว้ฮะ มันไม่ใช่ว่าดีหรือไม่ดีนะเหมือนมาตรฐานตลาดประเทศเรานะฮะหมวยก็คือว่าห้ามมีบ่อนใช่ไหม
ค่ะ
แต่มาตรฐานของรอบบ้านเราอะมีบ่อนได้ไงมาตรฐานมันไม่เท่ากันไงถูกไหมฮะ
ค่ะอืม
เราก็เอาบ่อนมาใส่ในตลาดหุ้นซะแล้วก็มีครบเหมือนประเทศอื่น <laughs> ประมาณนั้น
อืม
ใครอยากเล่นถ้าใครไม่อยากเข้าบ่อนก็ไป
ค่ะ
NASDAQ ไง
อือ <chuckles>
NASDAQ ไม่ใช่บอทนะครับ เป็นการลงทุนจริงๆครับ
ก็ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวอาจารย์นิพนธ์ก็ดูไม่ไม่ได้แนะนำให้ซื้อขายแต่ดูให้บ่อยๆก็ดีค่ะเดี๋ยวนักลงทุนเราไปทำการบ้านต่อกันเอง
ดูให้นะ คือไม่ใช่แนะนำให้ซื้อขายแนะนำบอกว่ามันคืออะไร
<chuckles>
ตามทฤษฎีของเราว่าหุ้นมีสามประเภทเนี่ยฮะ
ค่ะ ค่ะ
หุ้นพื้นฐานเนี่ยส่วนใหญ่ราคาสูงกว่าพื้นฐาน
ลงทุน ค่ะ
หุ้นพื้นฐานไม่ถึงหุ้นที่คุณพูดถึงหุ้น อี เอส จี หุ้นเซ็ตห้าสิบอะไรเนี่ยราคามันสูงกว่าพื้นฐานนะฮะไม่ใช่ทุกตัวนะครับบางตัวนะฮะนะครับอย่าง
ค่ะ
เอ จี เดลต้าเอยอะไรเอยหุ้นโรงไฟฟ้าเลยเนี่ยสูงกว่าพื้นฐานหมดแหละนะฮะนะครับเพราะเราสามารถซื้อหุ้นแบบนี้ที่อื่นได้นะฮะเอาปรับเรื่องของอัตราแลกเปลี่ยนแล้วเนี่ยที่ถูกกว่าโรงไฟฟ้าบ้านเราเนี่ยสองสามเท่าอะราคา
ค่ะ
แล้วก็จ่ายเงินปันผลมากกว่าโรงไฟฟ้าบ้านเราเนี่ยด้วยนะครับสามสี่เท่าอะได้ในที่อื่นโดยปรับเรื่องของอัตราแลกเปลี่ยนแล้วนะครับ
ค่ะ ค่ะ
อันนี้เราก็จะจะบอกได้นะครับว่าหุ้นบ้านเรามันแพงนะฮะแต่ไม่ใช่ไม่ถือว่ามันต้องลงคนละเรื่องนะฮะถ้าคุณมีเงินใส่เข้ามาครับปรับเงินห้าแสนล้านเนี่ยที่บอกจะแจกคนมาเข้าในตลาดหุ้นเนี่ยเซ็ตก็ขึ้นไปสองพันฮะ
ค่ะ ค่ะ
ขึ้นไปได้
โอ้
ก็ลงไปเหลือสามร้อย <laughs> มันไม่ได้ยั่งยืนเนี่ยมันขึ้นราคาหุ้นมันขึ้นได้แต่มันไม่ได้ยั่งยืนเนี่ยคุณจะเอาไหมล่ะ
ค่ะ
อ่าเราสังเกตว่าเซ็ตมาสี่ร้อยลงไปร้อยหนึ่งคนก็บ่นว่าติดหุ้นเซ็ตขึ้นมาพันหนึ่งอ่าลงไปแปดร้อยคนก็บ่นว่าติดหุ้นนะฮะเอาเซ็ตมันขึ้นไปสามพันคนเดี๋ยวก็มีคนบ่นว่าติดหุ้นอีกแหละนะฮะมันก็จะลงมาถ้าขึ้นแบบไม่มีพื้นฐานนะฮะแม้ขึ้นแบบมีพื้นฐานนะครับพื้นฐานก็มีวันจบนะครับ
ไม่เอาค่ะ ค่ะ อืม
ในธุรกิจสมัยใหม่ไม่มีธุรกิจอะไรที่สามารถที่จะยืนได้อยู่นานๆนะครับเพราะมันเป็นธุรกิจเพราะหัวข้อหลักอะนะเราเคยเรียนกันในในในนี้ก็คือเรื่องของ disruption
ค่ะ
อ่ะ disrupt แปลว่าแทนที่นะฮะมาแทนที่ธุรกิจธุรกิจหนึ่งนะเราเคยใช้นะฮะรถยนต์น้ำมันนะฮะรถยนต์ไฟฟ้ากำลังจะมา disrupt รถยนต์น้ำมันนึกออกไหมฮะ
ค่ะ
เรายังไม่เห็นแต่เดี๋ยวมันจะค่อยๆคืนคืนคืนไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วก็อ๋อเป็นอย่างนี้นี่เองนะฮะแต่คนที่ทำนะครับบริษัทที่ผลิตรถที่ใช้น้ำมันเขาก็ต้องดิ้นรนถ้าเขาอยู่กับที่เดี๋ยวเขาจะหายไปจากตลาดโลกนึกออกไหมฮะ
ค่ะนึกออกค่ะ
มันจะค่อยๆเป็นมันจะค่อยๆเป็นมันไม่ใช่มันไม่ใช่
ก็ต้อง ตามยุคสมัย
มันไม่ใช่ทำลายอ่ะมันมันไม่ได้มาทำลายนะฮะอย่างอย่างการมาของ Apple มันไม่ได้มาทำลายระบบการสื่อสารนะฮะแต่มันทำให้โนเกียเจ๊งนะฮะ
ค่ะ
การมาของกล้องดิจิทัลเนี่ยนะฮะมันทำให้ฟิล์มเจ๊งไง
อ่า
แต่แต่ฟิล์มมันยังใช้เออมันยังใช้อยู่ไงนึกออกไหมฮะกล้องฟิล์มก็เจ๊งไปหมดเลย
กล้องฟิล์ม การมา ค่ะและการมาของรถ อี วี ค่ายรถเขาปรับตัวกันก็อาจจะไม่เจ๊งถ้าค่ายไหนไม่ไม่ปรับตัว
มันไม่เจ๊งฮะ เขาก็ปรับไปแล้วก็เห็น
ไหม
บี เอ็ม บี เอ็ม ดับเบิลยู Benz Toyota แล้วเขาก็ปรับอ่ะนะฮะเขาก็ปรับหมดอ่ะแต่คนที่มาได้ดีที่สุดก็คือคนที่ไม่มีภาระ
ค่ะ ค่ะ
ไม่มีภาระที่ผลิตเครื่องยนต์อยู่อ่ะนึกออกไหมครับ
ค่ะ
เขาก็จะมาได้ดีแบบ บี วาย ดี ใช่ไหมฮะ เขาเขาเขาเดินมาได้ดีไงเพราะว่าเขามีมีแร่ที่จะผลิตแบตเตอรี่นะแบตเตอรี่คือหัวใจสำคัญ นะครับแล้วประเทศไทยจะผลิตแบตเตอรี่แล้วไปขายใครอ่ะ
ค่ะ
ขายใครไม่ได้ไงเพราะนั้นเราก็จะมีหลายๆโปรเจกต์ที่ผลิตแบตเตอรี่แล้วทำไมราคาหุ้นมันไม่ขึ้นก็คุณสู้เขาไม่ได้ไงคือการแข่งขันเนี่ย มันก็จะสู้ไม่ได้ไงใช่ไหมครับ อาถามว่าถ้าคุณจะผลิตรถยนต์ในเมืองไทยเทสลาอย่าไปซื้อแบตเตอรี่จาก บี วาย ดี เลย คุณชาร์จสามสิบนาทีวิ่งได้เจ็ดร้อยโลอ่ะ
อืม
นะฮะแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวจะเป็นการชาร์จสิบนาทีอ่ะแล้ววิ่งได้เจ็ดร้อยโลอ่ะคุณมีเทคโนโลยีแบบนี้ไหมล่ะ
ค่ะ
คุณกล้าค้ำประกันสิบปีด้วยคุณคุณคุณกล้าไหมล่ะ คุณทำได้ไหมล่ะนะฮะ
ใจบ้างไหมคะรถรถรถ อี วี ในอนาคตเนี่ยค่ะ
ใช่ ยังยังไงมันก็มาแต่มันก็หมายถึงว่าบางประเทศมันก็อาจจะไม่มีใครใช้เพราะว่ามันไม่มีตังค์ไปซื้อรถใหม่มันก็ใช้รถน้ำมันไปน้ำมันก็ยังอยู่นะฮะ
ค่ะ
คือมันมามันมาทดแทนส่วนใหญ่มันจะค่อยๆมาค่อยๆมานะครับ เรื่อยๆนะครับแล้วเดี๋ยวคุณก็จะเห็นนะครับไอ้ facility ของรถไฟฟ้ามันก็จะค่อยๆมามาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆประเทศเราก็น่าจะมาเร็วๆนะครับ เพราะว่าการผลิตรถยนต์ไฟฟ้าก็จะเข้ามาที่บ้านเราเยอะครับสุดท้ายสิ่งที่คุณต้องระวังก็คือ หมวยต้องระวังอะไรครับ ที่ถามนิดนึง
อ่าอะไรค่ะน้ำมันในราคาน้ำมันในระยะยาว
ใช่ฮะ
ไม่ใช่เรื่องอะไร
ที่พูดมานานแล้ว สถาบันการเงิน
คือ อ่า
ที่ปล่อยเช่าซื้อ รถยนต์น้ำมัน
ค่ะ
แต่มันจะสั้นนะฮะพวกนี้มันจะเช่าซื้อมันจะมีระยะเวลานะครับสามปีห้าปีเขาต้องก้าวข้ามตรงนี้ไปให้ได้นะฮะ
ค่ะ เขาก็ต้องไปปล่อยรถไฟฟ้านะคะ
เขาต้องก้าวข้าม เขาต้องไม่ปล่อยรถมือสองถ้าใครทำรถมือสองเดี๋ยวก็เดี้ยงหมดนะฮะ
อ๋อเพราะว่ารถไฟฟ้าส่วนใหญ่ก็น่าจะมีมือสองไหม
ไป อ่ารถไฟฟ้าเนี่ยมันยังไม่มันยังไม่มือสองฮะหมายถึงว่าคนที่ทำรถมือสองที่รถน้ำมันเนี่ย นะครับ
อ่าไปแล้วค่ะ
ราคามันจะตกเรื่อยๆไงราคาจะตกไปเรื่อยๆนะครับ แล้วที่พี่พูดถึงคนต่างจังหวัดด้วยนะครับอย่าคิดทำธุรกิจไปซื้อรถเก่าแล้วมาตั้งขายหน้าบ้านนะ เพราะมันจะขายไม่ได้นะฮะเพราะราคามันจะตกนึกออกไหมฮะราคามันจะตกลงไปเรื่อยๆ
อืม
นะครับคือเวลาอะไรเกิดอย่างเราต้องคิดว่าแล้วอะไรจะเกิดขึ้นวะ ครับ
ค่ะ
เออ คือคือเต้นรถมือสองทำเต้นรถมือสองเนี่ยแล้วคุณจะให้เขาไปทำอะไรอ่ะ แต่พี่คิดว่าเลิกทำเนี่ยก็จะไม่เจ๊ง แต่ถ้าทำก็คือจะเจ๊ง
ค่ะ
ใครคิดทำเต้นรถมือสองจะเจ๊ง
อืม
นะครับก็คือสิ่งที่มันเกิดอย่างเนี่ยเราก็ต้องคิดว่าอะไรเพราะฉะนั้นเราเป็นนักลงทุนเกี่ยวข้องกับอะไรอ่ะ บริษัทไหนที่ปล่อยสินเชื่อพวกนี้ได้เยอะๆล่ะ
ค่ะ
ทำไม แบงก์ เค เค พี มันถึงลงไง เขาปล่อยรถมือสองไง
เขาก็ต้อง เอาปล่อยรถมือสอง
เขาปล่อยรถมือสองไงราคามันตก
ค่ะ
ถูกป่ะ
พวกจำนำจำนำทะเบียนรถยนต์
อ่าแต่พอถึงเวลาช่วงเวลาหนึ่งมันจะหมดไปนึกออกไหมฮะ นะครับเพราะการปล่อยปล่อยไปนั้นก็สองปีสามปีมันก็จะเสียหายไปช่วงหนึ่งเสร็จแล้วมันก็จะหมดไปแล้ว นะครับพวกจำนำทะเบียนรถเนี่ย มันอยู่ได้นะ
เหรอคะทำไมอะคะ
เพราะว่า เช่าซื้อเนี่ยเวลาเขาปล่อยรถเขาตีราคารถเขาปล่อยเต็มไง
อ๋อ
อาจจะแมจิ้นยี่สิบเปอร์เซ็นต์อะไรเงี้ยแล้วก็ปล่อยไปเต็มไง แต่ถ้าเป็นจำนำรถยนต์อ่ะคุณมีรถยนต์ที่หลุดออกมาแล้วอันนี้เป็นขั้นที่สองนะฮะ แล้วก็จ่ายไฟแนนซ์จบมาแล้ว ฮะเวลาคุณเอาทะเบียนรถไปจำนำเขาไม่ได้ให้คุณเต็มฮะ อาจจะให้คุณแค่ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ของของมันเป็นการปล่อยกู้ นะครับ เป็นการปล่อยกู้นะฮะแต่แต่ไอ้รถรถเนี่ยมันเป็นการเช่าซื้อ รถยังเป็นของคนปล่อยกู้อยู่แต่นี่รถเป็นของคนที่ไปกู้คุณไปกู้เงินเขาโดยเอาทะเบียนรถเนี่ยไปจำนำเป็นประกัน
ค่ะ
เป็นการกู้เงินเขาบอกอ่ะคุณจะกู้เท่าไหร่ล่ะ
ค่ะ
นะครับอ่ะคุณกู้เท่าไหร่ก็เป็นความต้องการใช้เงินของคุณเท่าไหร่คุณก็กู้แค่นั้นแต่ถ้ารถเนี่ยนะฮะมันจะให้เต็มราคาตลาดที่เขาปล่อยปล่อยสินเชื่อเช่าซื้อกันมันคนละมันคนละวิธีกันเลยนะ
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นถ้ารถคันหนึ่งรถเก่ามันราคาห้าแสนเขาจะปล่อยคุณไปแสนเดียวมันก็จะมีแก็บอยู่สี่แสนใช่ไหมครับที่คุณจะมากู้เพิ่ม
ค่ะ
ไปจ่ายดอกเบี้ยได้เรื่อยๆฮะนี่มันก็ยังไม่เสีย
ค่ะ หรือโดนยึดก็ ต่างในการขายสินทรัพย์
ใช่ อ่าหรือไม่เขาก็ยึดเลยยึดเลย เขาก็ยึดเลย
ยึดแล้วไปขายสัตว์ได้กำไร
เขาไปขายก็ได้เพราะเขาเพราะว่าเขาต้นทุนต่ำอ่ะเขาก็ไปปล่อยก็ได้กำไร แต่เดี๋ยวเดี๋ยววันหนึ่งมันจะวนมาถึงนึกออกไหมฮะ เอาละแล้วแต่ใครที่มาใหม่นะครับแล้วก็ นะครับ อ่าก็รับไปเลยนะครับปล่อยเช่าซื้อรถยนต์ไฟฟ้าไง
อืม
แต่ก็ต้องระวังนะครับมันมันจะมันราคารถยนต์ไฟฟ้ามันจะตกเร็วเร็วกว่า
ค่ะ
นะครับเร็วกว่ารถยนต์น้ำมัน
ได้ค่ะวันนี้ครบถ้วนเลย
รถไฟฟ้ามันเหมือนเราซื้อมาแล้วแล้วก็ใช้ทิ้งอ่ะใช้ทิ้งออกไหม
<laughs> ใช้
รถยนต์น้ำมันหมายถึงซ่อมใช้ซ่อมใช้
ค่ะ
แต่รถไฟฟ้าเนี่ยอะไรที่เป็นเครื่องไฟฟ้าเนี่ย พัดลมแอร์อะไรเนี่ยพอมันพังแล้วต้องทิ้งอ่ะนะฮะมันซ่อมไม่ได้แต่ที่มันเป็นจักรกลแบบเครื่องยนต์เนี่ยนะฮะรถรถยนต์น้ำมันเนี่ยทุกอย่างเป็นจักรกลอันนี้มันซ่อมใช้เปลี่ยนอะไรได้ไง
ค่ะ ค่ะ
รถไฟฟ้าปั๊บคุณจะเปลี่ยนแบบทิ้ง รถใหม่ที่มากว่านะครับที่มาใหม่เนี่ยมันอาจราคาถูกกว่ารถเก่าที่คุณซื้อมาจากก่อนนึกออกไหมฮะเพราะเดี๋ยวราคาแบตเตอรี่พวกนี้มันจะลงมาแรง
ค่ะ
อะไรที่เกี่ยวกับเทคโนโลยีราคามันจะลงนะฮะ นะครับถึงจุดหนึ่งถ้าสมมติว่ารถมันมันสามารถที่จะชาร์จสิบนาทีวิ่งได้พันกิโลอ่ะอันนั้นก็จะเป็นพีคละของเทคโนโลยีละ นะครับแล้วราคาเนี่ยมันจะลงนะฮะรถรถออกมารุ่นตอนนี้มันยังมีราคาขึ้นอยู่นะ
ค่ะ
ใช่ไหมครับเพราะว่าไอ้เทคโนโลยีของแบตเตอรี่เนี่ยมันยังพัฒนาไม่ถึงถึงที่ใช่ไหมครับ แต่พัฒนาถึงจุดเมื่อไหร่นะครับตรงนั้นน่ะ ราคามันจะเริ่มลงนะครับราคาแบบรถรุ่นใหม่อ่ะมันจะถูกกว่ารถรถรุ่นเก่าอ่ะนึกออกไหมฮะ
ค่ะ
นะครับไม่ง่ายฮะทุกอย่างไม่ง่ายเพราะนั้นถึงเขาถึงออกแบบไว้ว่าต่อไปนะครับ รถเนี่ยไอ้พวกรถ อี วี รถเนี่ยมันจึงเป็นเช่าทั้งหมด มันไม่ใช่เช่าซื้อมันเป็นเช่านะฮะ คุณสามารถไปเช่ามาขับมาเขาถึงออกแบบเป็นว่า
ค่ะ
ไม่มีคนขับไงต่อไหมฮะ
ค่ะ
เขาออกแบบให้ไม่มีคนขับนะฮะ คุณขับมาแหละแต่เวลาที่คุณเอารถไปจอดที่ไหนเนี่ยเดี๋ยวมันก็ขับกลับมาที่ของมันเอง นะครับ คือต้องไปศึกษาให้ละเอียดนะถ้าจะอยู่รอดในตลาดหุ้นต้องมีความรู้เยอะมากนะ อ่ะประมาณนี้เล่าให้ฟังนะฮะ
ค่ะ ได้ค่ะกราบขอบพระคุณอาจารย์นิพนธ์มากๆเลยนะคะสำหรับมุมมองในวันนี้นะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ก็ขอบพระคุณทุกการติดตามนะคะฝากติดตามกด subscribe ช่อง YouTube ด้วยนะคะเดี๋ยวเอาหมุดมาปักไว้ให้นะคะก็ยังไงขอบพระคุณนะคะวันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีกับตลาดหุ้นสวัสดีค่ะ